ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา Netflix Theater นะครับ หนังเปิดมาที่คาสโนวาตัวเป้ง เขามีชื่อว่าเจมี่ ผมขอเรียกสั้นๆว่าพระเอก พระเอกเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า และยังทำยอดขายได้ดีเยี่ยม แต่ทว่าอาชีพนี้ก็ได้จบลง เมื่อพระเอกแอบโบ๊ะบ้ากับเมียผู้จัดการ ซึ่งมันก็บังเอิญที่ผู้จัดการได้ยินเสียงโบ๊ะบ้าผ่านทางโทรศัพท์ เขาจึงไล่พระเอกออกจากงาน แต่ก่อนจะออกจากร้านไปพระเอกก็ได้ทิ้งนามบัตรไว้ให้กับลูกค้าสาว เพื่อหวังที่จะกลับไปโบ๊ะบ้านะครับส่วนเรื่องของครอบครัวพระเอกมีพี่สาวกับน้องชาย และดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะไส้แห้งมากที่สุดในบรรดาพี่น้องนะครับ ในคืนนี้น้องชายก็หวังจะฝากงานให้พระเอกไปทำงานที่บริษัทไฟเซอร์ ด้วยความที่เป็นชายเจ้าสำราญ พระเอกก็ได้โบ๊ะบ้าหญิงสาวที่มา train งานให้นะครับ จากนั้นพระเอกได้เริ่มทำงานโดยการจับคู่กับบูธที่เป็นหัวหน้างาน ซึ่งพระเอกจะต้องนำเสนอยารักษาให้กับหมอ แต่ทว่าเขาเนี่ยพยายามสักกี่ครั้งก็ไม่เป็นผล วันหนึ่งระหว่างนั่งรอลูกค้า พระเอกได้เห็นสาวสวย เขาหวังจะจีบโดยการเรียกชื่อผิด ซึ่งเธอมีชื่อว่าลิซ่า พระเอกก็เชื่อมั่นว่าตัวเองมีความสามารถในทางด้านจีบสาวมากๆ จากนั้นไม่นานก็ค้นพบวิธีทำงานให้ขายได้ราบรื่น คือพระเอกเห็นคู่แข่งตีสนิทกับฝ่ายธุรการ พระเอกจึงได้ลองทำตาม ซึ่งสาวผิวสีเนี่ยก็ยังนิ่งเฉย แต่ทว่าซินดี้เนี่ยดันสนใจนะครับ เขาจึงได้รับอนุญาตให้นำยารักษาไปวางไว้บนชั้น ซึ่งหมอดันมาเห็นพอดี เขาไม่สนใจผลิตภัณฑ์ของพระเอกแม้แต่น้อย จู่ๆพระเอกได้มองไปเห็นสินค้าของคู่แข่ง เขาจึงแอบขโมยหวังจะนำไปทิ้ง และก่อนจะกลับพระเอกก็ได้หว่านเสน่ห์อีกเช่นเคย พอออกมาได้จึงได้นำสินค้าของคู่แข่งมาทิ้งตามที่หวังเอาไว้ ซึ่งชายจรจัดก็ได้เก็บมันเอาไว้ทั้งหมด ทุกๆวันพระเอกได้ทำดีกับธุรการหวังจะได้ขายสินค้า จนกระทั่งได้โบบะซินดี้ ในความจริงนั้นเขาทำกับธุรการอย่างนี้ทุกโรงพยาบาล และที่สำคัญสินค้าของคู่แข่งก็โดนนำมาทิ้งทุกครั้ง และก็มีชายจรจัดมาเก็บไว้จนหมด แล้ววันหนึ่งพระเอกก็ได้พบกับลิซ่า เขาพยายามจีบแต่ทว่าลิซ่าเนี่ยรู้ทันเขาหมด พร้อมกับบอกไปว่าเธออยากได้สามีเป็นหมอ ซึ่งมันทำให้พระเอกหมดหวังในทันทีตกดึกหัวหน้าได้พาพระเอกมาพบกับความจริงที่ว่าคู่แข่งการขายสินค้าแท้ที่จริงนั้นเขาสนิทกับหมอ จึงสามารถขายยารักษาได้เป็นจำนวนมาก เขามีชื่อว่าเท วันรุ่งขึ้นพระเอกหวังจะตีสนิทบ้าง โดยการยื่นเช็คมูลค่า 1,000 เหรียญหมอจึงยอมพูดคุย พร้อมกับให้ติดตามไปดูคนไข้ที่เขารักษา ซึ่งการมาเยี่ยมคนไข้มันก็ทำให้พระเอกพบกับแม็กกี้ครั้งแรกที่เห็นเขามีท่าทีชอบแม็กกี้มากๆผมขอเรียกว่านางเอกนะครับนางเอกป่วยเป็นโรคพาร์กินสันซึ่งมันหายากในคนอายุน้อย นางเอกได้ขอยารักษาจากหมอ ซึ่งมันก็คือสินค้าของคู่แข่งพระเอก พระเอกจึงรีบตัดบทแนะนำยารักษาที่ตนเป็นคนขาย และก่อนที่จะกลับนางเอกได้บอกหมอว่าเจ็บตรงหน้าอกพร้อมกับให้หมอดูตรงที่เธอเจ็บ พระเอกก็มีบุญได้เห็นไปด้วย เขาถึงกับยิ้มอ่อนๆในฉากนี้ก็ถือว่าเป็นของจริงนะครับ แต่ทว่าหลังออกมาจากโรงพยาบาล นางเอกได้แอบมาหวดพระเอกจากด้านหลัง พระเอกได้ขอโทษพร้อมกับมีท่าทีที่จะจีบซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่สนและถ่ายรูปพระเอกไปด้วยนะครับพระเอกไม่ได้หมดหวัง เขาได้โทรไปหาซินดี้เพื่อหลอกจะขอเบอร์นางเอกพอเขาได้เบอร์ตามที่ต้องการจังหวะนั้นเองน้องชายก็ได้โผล่มาพอดีตอนนี้ธุรกิจของเขาเนี่ยก็เจ๊งจนหมดและเมียเนี่ยก็ยังทิ้งอีกต่างหากและที่สำคัญน้องชายก็ขออาศัยอยู่กับพระเอกจากนั้นพระเอกรีบโทรไปหานางเอกเขาหวังจะชวนเธอไปดินเนอร์ซึ่งก็โชคดีที่นางเอกเนี่ยยอมนัดพบกับพระเอกและสถานที่นัดพบมันก็คือร้านอาหารที่นางเอกทำงานพระเอกได้พูดจาตามสไตล์คาสโนวาแต่ทว่านางเอกนั้นก็รู้ทันจนหมดเธอได้มองตาพร้อมกับพูดว่าพระเอกอยากจะโบ๊ะบะเธอนางเอกจึงยอมลางานและได้พาพระเอกเนี่ยไปที่ห้องฉากนี้เนี่ยก็ดีอีกเช่นเคยซึ่งทั้งสองก็ได้ทำอย่างนี้อยู่บ่อยครั้งและมันน่ะก็ไม่มีข้อผูกมัดพูดง่ายๆก็คือกินบุฟเฟ่แบบไม่อั้นจนกระทั่งคืนหนึ่งนางเอกมาหาพระเอกถึงที่บ้านและพอจบศึกทั้งสองได้เริ่มเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นพระเอกได้เล่าว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเรียนหมอตามที่พ่อต้องการแต่ทว่าก็เรียนไม่จบและทำให้พ่อผิดหวังระหว่างคุยกันนั้นพระเอกก็เกิดสงสัยว่าทำไมนางเอกถึงไม่มีแฟนพอพูดเรื่องนี้นางเอกก็ไม่อยากจะตอบเธอจึงบอกสั้นๆไปว่าเป็นอย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้วพอพูดจบก็ได้ลงสนามกันอีกครั้งจนกระทั่งน้องชายได้แอบมาฟังวันรุ่งขึ้นขณะที่พระเอกกำลังทิ้งสินค้าของคู่แข่งเจ้าของสินค้าก็ได้โผล่มาเทได้เดินตรงดิ่งพร้อมกับหวดไปที่ท้องเทได้เตือนว่าถ้ายังไม่เลิกทำแบบนี้เขาจะจัดการกับพระเอกและก่อนจะจากไปก็ได้พูดทิ้งท้ายไปว่าอย่ามายุ่งกับนางเอกซึ่งชายจรจัดก็ได้เข้ามาทักเวลานี้เขาได้เปลี่ยนไปมากหลังจากที่เขานำสินค้าของเทกลับไปจากนั้นสาวๆธุรการก็ไม่ต้อนรับพระเอกพระเอกที่ผิดหวังจากงานจึงแวะไปทานอาหารที่ห้องของนางเอกระหว่างทานอาหารอยู่นั้นจู่ๆพระเอกก็เริ่มตกหลุมรักนางเอกซึ่งความรู้สึกนี้นางเอกก็ดูท่าทีออกและเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจจึงได้เล่าให้พระเอกฟังว่าเธอเคยคบกับเทแต่มารู้ทีหลังว่าเขานั้นแต่งงานแล้วซึ่งนางเอกก็ไม่อยากจะคบกับใครแบบจริงจังอาจจะเป็นเพราะที่พระเอกไม่เคยรักใครระหว่างเปิดศึกจู่ๆพระเอกก็ไม่สู้ซ่ามันทำให้เขารู้สึกอายนางเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็หัวเราะออกมาแต่เธอนั้นก็ยังทำให้เขาผ่อนคลายนะครับตกดึกทั้งคู่มาคุยกันไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งนางเอกได้พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่บริษัทของพระเอกผลิตขึ้นมามันคือผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เหล่าชายสู้ซ่าซึ่งพระเอกก็ดันไม่รู้เรื่องนี้และแล้วเขาก็ได้กลับมาเปิดศึกอีกครั้งได้สำเร็จวันต่อมาพระเอกโทรไปหานางเอกด้วยความคิดถึงแต่ทว่านางเอกนั้นน่ะไม่อยากจะคุยเธอพยายามจะตัดสายสัมพันธ์กับพระเอกพระเอกจึงได้มาหาและได้พบว่านางเอกกำลังจะไปซื้อยารักษาตัวที่แคนาดานางเอกได้เน้นย้ำว่าไม่ต้องรอเธอกลับมาแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นพระเอกก็ยังนอนรอทั้งคืนพอนางเอกได้กลับมาถึงเธอก็ยอมใจอ่อนนางเอกจึงได้เสนอกฎการคบกันโดยห้ามทิ้งและก็ห้ามพาเธอไปหาพ่อแม่ของพระเอกหลังจากตกลงกันได้สำเร็จก็ได้กลับไปโบ๊บะไม่นานสินค้าที่ทำให้สู้ซ่าก็ส่งมาถึงพระเอกเขาหวังจะทำยอดขายให้ดีขึ้นและการเลื่อนตำแหน่งจะอยู่แค่เอื้อมไม่นานพระเอกทำสำเร็จทำยอดขายได้มากมายมันโด่งดังถึงขั้นออกข่าวแถมหมอน่ะที่เคยปฏิเสธเขาไปก็ยังติดต่อมาเพื่อขอร้องให้พระเอกขายสินค้าตัวนี้ให้และตอนนี้นางเอกก็บริการพระเอกอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันวันหนึ่งนางเอกได้นำเครื่องบันทึกวิดีโอ มาบันทึกขณะโบ๊บะซึ่งวันนี้นางเอกก็ยอมเป็นแฟนพระเอกและด้วยยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นพระเอกจึงนำเงินมาถอยรถคันใหม่เพื่อพานางเอกไปเที่ยวและพอกลับมาทำงานคราวนี้เขาได้พบกับลิซ่าพระเอกจึงแนะนำให้ลิซ่ารู้จักกับหมอให้สมใจกับที่เธออยากได้ส่วนตัวพระเอกนั้นก็เรื่องที่จะกลับบ้านมาหานางเอกแต่จู่ๆเขาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างรุนแรงพระเอกบอกรักนางเอกเขาไม่เคยบอกรักใครมาก่อนจึงทำให้เขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นวันรุ่งขึ้นพระเอกกลับมาที่บ้านจึงได้พบว่าน้องชายตัวแสบได้นำวิดีโอของเขาและนางเอกมาดูเขารู้สึกโมโหและอายในเวลาเดียวกันนับวันอาการป่วยของนางเอกก็ยิ่งหนักขึ้นซึ่งเธอเนี่ยแทบจะเปิดขวดยารักษาแทบไม่ได้ถึงจะเปิดออกมาได้ยารักษามันก็ดันหมดทางด้านพระเอกก็ได้มาต่อรองกับหมอซึ่งเขาก็ต่อรองให้หมอนะซื้อสินค้าได้สำเร็จทุกอย่างก็เหมือนจะดีแต่พอมาถึงบ้านเขารู้สึกได้ว่านางเอกเนี่ยเริ่มดื่มหนักซึ่งเธอก็เริ่มกังวลกับการที่เธอเจ็บป่วยจึงทำให้มีปากเสียงกับพระเอกพระเอกพยายามให้กำลังใจแล้วก็จะพาไปเที่ยวชิคาโก พอทั้งสองได้มาถึงนางเอกได้ขอไปทำธุระซึ่งก็บังเอิญมีหญิงชราเข้ามาทักพร้อมกับชวนนางเอกไปฝั่งตรงข้ามพอได้มาตามที่บอกนางเอกก็ได้พบว่ามีคนป่วยเหมือนเธอเต็มไปหมดมันทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายและมีกำลังใจมากขึ้นส่วนพระเอกที่ได้อยู่แถวๆนั้นเขาได้พูดคุยกับชายแก่แล้วได้รู้ว่าภรรยาของชายแก่นั้นก็ป่วยเหมือนนางเอกพระเอกจึงได้ถามเพื่อหวังจะได้คำแนะนำดีๆชายแก่ได้บอกให้พระเอกรีบเก็บกระเป๋าแล้วไปหาผู้หญิงดีๆซะโดยเขาได้ให้เหตุผลว่าเมื่อป่วยเป็นโรคนี้นานวันเข้าผู้ป่วยจะไม่สามารถช่วยอะไรตัวเองได้เลยพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่หลังจากนั้นนางเอกดูล่าเริงและเธอก็ได้บอกรักพระเอกเป็นครั้งแรกพระเอกไม่ยอมแพ้เขากลับมาศึกษาและพยายามหาวิธีรักษานางเอกเขาได้หาที่รักษาเก่งๆโดยให้หมอเป็นคนแนะนำจากนั้นพระเอกได้พานางเอกไปรักษาและทดสอบต่างๆอยู่หลายแห่งจนกระทั่งวันหนึ่งนางเอกไม่อยากจะรักษาเธอได้บอกเลิกพระเอกโดยให้เหตุผลที่ว่าเธอไม่อยากเป็นตัวถ่วงเนื่องจากตอนนี้พระเอกกำลังก้าวหน้าในหน้าที่การงานแน่นอนว่าพระเอกเนี่ยจะไม่เห็นด้วยเขาอยากคบนางเอกถึงจะพูดอย่างนั้นนางเอกก็อยากจะเลิกทั้งสองจึงได้แยกทางกันช่วงแรกๆทั้งสองต่างก็เสียใจกันมากๆพระเอกพยายามติดต่อแต่เขาเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้และพอเวลาได้ผ่านไปสักพักหมอได้โทรชวนพระเอกไปงานปาร์ตี้ชุดนอนซึ่งคนชวนก็เป็นลิซ่าที่อยู่ที่นั่นสองพี่น้องได้มุ่งหน้าไปงานปาร์ตี้และก็มีลิซ่ามาคอยต้อนรับหมอได้เริ่มบ่นชีวิตตัวเองการเป็นหมอนั้นค่อนข้างทำใจลำบากขณะนั้นเองลิซ่าก็ได้มาขอตัวพระเอกเพื่อพาไปหาเพื่อนสาวแล้วศึก2-1ก็ได้เริ่มขึ้นทุกคนสามารถไปหาหนังตัวเต็มมาดูกันได้รวมถึงฉากของน้องชายเขาด้วยนะครับพระเอกสู้ซ่าไม่ยอมลงจึงให้น้องชายพาไปหาหมอเวลาเดียวกันพระเอกได้รับข้อความจากหัวหน้าเรื่องที่เขาจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วไปทำงานที่ชิคาโก พระเอกหวังจะมาฉลองกับหัวหน้า แต่ดันพบกับนางเอกโดยบังเอิญ พอทั้งสองได้พบกันก็มีท่าทีอ้ำอึ้งพระเอกอยากคืนดีกับนางเอก แต่ทว่านางเอกในตอนนี้ได้มีแฟนใหม่ไปซะแล้ว ขณะคุยกันหัวหน้าก็ได้โผล่มาพอดี เขาได้บอกนางเอกว่าพระเอกกำลังจะได้ไปทำงานที่ชิคาโก นางเอกได้แต่แสดงความยินดี ถึงวันที่ต้องเก็บข้าวของเพื่อย้ายที่อยู่ พระเอกได้เปิดวิดีโอที่เคยบันทึกเอาไว้ มันทำให้เขารู้ใจตัวเอง จึงตัดสินใจขับรถไปหานางเอก พระเอกได้ขึ้นไปบนรถและขอเวลาคุย 5 นาที นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้สนทนาการกับนางเอก พระเอกจึงบอกว่านางเอกเป็นคนที่ทำให้เขารู้จักหยุดเขาต้องการเพียงแค่นางเอก ส่วนเรื่องการเจ็บป่วยนั้น เขาสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆเธอตลอดไป หลังจากที่เข้าใจกัน พระเอกก็ได้ทำตามที่เคยบอกเอาไว้ เขาเลือกอยู่กับนางเอก โดยไม่ไปทำงานที่ชิคาโก พร้อมกับตัดสินใจกลับไปเรียนหมออีกครั้ง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูก ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้นะครับ